กาศครับผมนู่นนี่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 
โหแล้วใกล้ๆเนี่ย
ไหนนี่ดูนี่เอา ฝีมือช่างเจมส์ครับผมดูนะครับ ตาย เฮ้ยตัวนั้นผมจองตัวนู้นผมจองเด้อ นี่นี่ลอยอยู่ป่าบัวนี่
แต่มึงไม่บอกเขาไม่เห็นนะไอ้เหี้ย
นี่ครับปลานกครับเจมส์เอาร้อยคู่ไป เดี๋ยวรอร้อยคู่เอา โอ้ยข้ามทั้งคู่ไม่โดนสักตัว
แฉลบเหรอ
เออ
แฉลบขึ้นหนู
นู่นปลาลอยอยู่นี่ โดน
ไม่ดูกับป๋าไหมล่ะ
ไหน
นู่นน่ะ
นอกอ่ะ
น่ะ
ใช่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  ประกอบการวันนี้ครับผมสองคน จะเป็นปลาตะเพียนปลาตะโกกซะเยอะครับ
ก็ได้นิดหน่อย ก็ตก
ตะโกกตะเพียนเยอะครับ หนองเป็นป่าบัว โอเคครับผม กลับแล้วครับผมผลงานปืนยิงปลาช่างเจมส์พิจิตรครับ ลูกดอกช่างโก้ พิจิตรเหมือนกันครับผมสนใจ ทักมาสอบถามที่ผมก็ได้นะครับผมทั้งปืนทั้งลูกดอก แต่เรือไม่มีนะครับเรือต้องไปซื้อที่ร้านเอานะครับ